ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็เข้ามาสวนนะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายอัปเดตนะครับ ไก่รุ่นให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ ไก่รุ่นชุดนี้นะครับกำลังสวยเลยนะครับ พ่อกด70,000นะครับ แม่คู่เกิด JIY นะครับ แม่นี้ก็ให้ลูกมีผลงานนะครับ เป็นไก่ หน้าหงอนนะครับ มีเหลี่ยมนะครับ เข้ากับ กด70,000ก็น่าจะดีเลยนะครับ ไก่คอกนี้ก็มีตัวผู้5ตัวนะครับ กำลังสวยนะครับ มีออกหัวจุก3ตัวนะครับ ตัวนู่น ตัวนี้หัวจุก แล้วก็ ตัวนี้หัวจุก แล้วก็อีก ตัวนี้หัวจุกนะครับ ไก่รุ่นชุดนี้ก็กระดูกโครงสร้างดีนะครับรอยดีรอยสวยนะครับ เป็นไก่มีช่วงทุกตัวนะครับ รอยชนก็น่าจะประมาณ2 กิโล 7ได้นะครับ ตัวนี้พ่อจักรินนะครับแม่ชายน้อยนะครับ รุ่นนี้ก็คู่เกิดเตะไปก็ ถือว่าดีนะครับ ยังเหลือตัวนี้รอขนคอ รอขนคออีกนิดนึงนะครับผม ดูทรงครับนี่ ตัวนี้หัวจุก หัวจุกหัวจุก ไก่ ชุดนี้ก็อายุ5 เดือนกว่านะครับ กำลังสวยนะครับ มีแต่ตัว สีสวยนะพ่อเขาสีกดนะครับสีกดแล้วก็ หัวจุกเหมือนกันนะครับ พ่อจะเป็น โกเซมเข้ากับแม่เสลียงนะครับ โกเซมพัฒนา เข้ากับแม่สายเหนือนะครับก็ จะมีทั้งความไวนะครับแล้วก็เป็นไก่หน้าหงอน หน้าหงอนหน้าคางนะครับแข้งดีนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามไก่หนุ่มไก่รุ่นชุดนี้ด้วยนะครับว่าจะ ดีแค่ไหนนะครับ โอเคครับผม